เฮ้ยอยู่ไหนแล้วเนี่ยเติ๊ดมึงผิดที่ป่ะเนี่ยประชุม9 โมงนะเว้ยไม่ใช่3 ทุ่ม
ฮัลโหลพี่
เติ๊ดเหรอเฮ้ย8 โมงแล้วนะตื่นยังเฮ้ยมีนัด9 โมงนะอย่าบอกเพิ่งตื่นนะเว้ย
ตื่นนานแล้วครับเพิ่งอาบน้ำเสร็จเลยกำลังจะแต่งตัวแล้วพี่
เออมึงจะสายนะเว้ย
ครับ15 นาทีถึงแน่นอนโอเคครับเจอกันพี่ ฮัลโหลพี่
เฮ้ยถึงไหนแล้ว
อยู่บนรถแล้วเนี่ยพี่กำลังขับไปครับ
เร็วๆเลยเดี๋ยวสายเขาด่าเราตายเลยนะเว้ย
อีก15 นาทีถึงพี่
เออ
โอเคครับเจอกันครับ ฮัลโหลพี่เหว่ง
เฮ้ยอยู่ไหนแล้วเนี่ยเติ๊ดประชุม9 โมงนะเว้ยไม่ใช่3 ทุ่ม
บนรถอีกแป๊บเดียวตึกขาวใช่ไหมพี่
เฮ้ยตึกสีน้ำตาลไม่ใช่สีขาวมึงผิดที่ป่ะเนี่ย
อ๋อตึกน้ำตาลตึกน้ำตาลไม่ผิดไม่ผิดไม่ผิดหรอก15 นาทีถึงแน่นอนครับโอเคนะพี่สวัสดีครับ ฮัลโหลพี่อยู่ไหนแล้วครับผมถึงแล้วเนี่ยเพิ่งจอดรถเลย
เฮ้ยไม่ต้องมาแล้วเติ๊ดประชุมเสร็จแล้วที่เนี้ย
เอ้าทำไมงั้นนะพี่15 นาทีทำไมรอไม่ได้เนี่ยนี่ผมอุตส่าห์รีบมาเลยนะ
มึงเอานาฬิกาไปซ่อมเลยรอเป็นชั่วโมงแล้วอะไรของมึงวะเนี่ยมีประชุมอีกที่รีบไปเลยนะอย่าให้สายนะคราวเนี้ย
โอเคโอเคครับไม่สายแน่นอนครับพี่คราวนี้เดี๋ยว15 นาทีเจอกันครับผมโอเคครับ ฮัลโหลจ้าใช่เนี่ยกำลังไปประชุมที่ไหนอะแล้วจะไปกินอะไรดีอะไอติมไหมอีกร้านประจำเธอเออประชุมทีหลังก็ได้ทันอยู่แล้วมันอยู่ใกล้ๆกันเนี่ยโอเคนะร้านเดิมนะถึงก่อนสั่งรอเลยโอเคจ้าได้เดี๋ยวกำลังจะออกแล้วเนี่ยโอเคนะเดี๋ยวเจอกันจ้า